เขามากก็ได้ยินเสียงโคกเสียงสากรถพี่น้อง
ลุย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 
อ่าเติมยังไงเจ๊
ส้มตำโอมามิ
อ่าของแสบของนัว
เม
ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้
คือเฝ้าใส่แท้ล่ะ
ฮะ
ยานเอฟ
ญาติหมูเห็นญาติเอฟซีเห็นโอ้ยเจ๊มันนั่นแถวว่าสั่นเหรอ
ซีเห็นบ่ แอบ ของแสบก็ต้องใส่เพิ่นเห็นเลยพี่น้อง
สงสัยจะขาดปลาร้า
เมนูตำท่านผู้ชมมื้อนี้เมนูตำ
เมนูตำค่ะ
เมนูตำ ส้มตำท่านผู้ชม นะเจสวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
แอนะครับหันหน้ามา เอฟ ซีเบิ่งก่อนเจ
ฮะ
แอท่านผู้ชมสดใสบ่มื้อนี้
หืมสดใส
อุ้ยลุกนี่แม่เจ
สดใส
แอ หน้ามีอ่าออร่า เอฟ ซี เพิ่นว่า
แม่นบ่เนาะ
นับหน้ามีออร่าสีสัน
แม่นอยู่บ่ค่ะ
<laughs> เอาเจตำเจ อ่าสวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง บ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อ นะครับคืนวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอยู่ขั้วหมดลงปงเปงขั้วบานเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม เมนูตำ อ่า
อร่อย
เมนูตำส้มตำพี่น้องมาเนี่ยนะบริตำหลายมือแล้ว
แม่นบ่เฒ่าไปกินสามมื้อแล้ว
อ่า เปล่ามากกับพ่ท่านพี่น้องเจเรา
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ มาได้ยินแต่ตำแล้วว่าท่าน
เอาหนึ่งปาดเป็นตะแซ่บตะแซ่บได้เหมือน
อ่า อันนี้ตำยังละนี่ก็ได้
ใส่โอ้แก้วแก้วบักเลน
แจวบักเขือเทศพี่น้องนะครับแจวบักเลนที่แจวบักเขือเทศได้พี่น้องเด้อนี่ส้มตำ
นี่เลยค่ะ
นะครับส้มตำนะครับบริตำหลายมือแล้วล่ะ
แม่น
ป๊าด
ปลาสิซุกแล้วล่ะเบ้าเท่า
อยู่ในหม้อพี่น้อง มื้อนี้ได้ปลา
ยังปาดแม่ก่อนก่อน
ได้ ได้ปลานิ่นมาให้เจแล้วหนึ่ง
สุกแล้วเจ๊จะลวกผัก
แอบ สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
พี่น้อง สามคน ครับบ่าวเฒ่า
ให้มันถึงคนละตัวเครื่องคุณ
เจลอตเตอรี่ตะวินพี่น้องพอดีคนละตัว <laughs> นี่ครับกินครับส้มตำได้พี่น้องเด้อนะครับเอาพี่น้อง
ค่ะ
คืนนี้นะครับจะพา เอฟ ซี พระธรรมชมครับ มารับชมช่างยอดนะครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาครับอ่า เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่าแม่นนะครับบนสี่ สี่มาหลักสิบท่านผู้ชม ล่างแปด แปดมาหลักหน่วย นะครับแต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่เข่าพี่น้องแต่ว่าเลขเด่นเพิ่นถือว่าแม่น นะครับบนนี่เพิ่นเน้นสี่เลยให้สี่อยู่หลักสิบ นะครับเอาคืนนี้นะครับเพิ่นจะลงให้ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันนะครับเพิ่นว่าบ่ต้องให้รอโดนแอบบ้านนี้จะ
ลวกผัก
พักบ่ได้หนึ่งใส่กัน
บอ
แอบพักเจแล้วจะลวกเอาได้อพี่น้องเด้อ
บ่หนึ่งใส่กันแม่เราเท่า
คุณนะบ่าวเท่าได้พักกาดดอกมาท่านผู้ชม นะครับท่านได้ตัดท่านอย่างบ่เจจะใส่ทั้ง
บอถ้าละซ่อมถ้าละซ่อม
เออจะหนึ่ง
เจ๊ต้องซ่อมมันอ่อนๆก่อน
อ่ะ เราจะต้มพี่น้อง ผักกาดดอก
แม่น
นะครับบนหนึ่งใส่บนหนึ่งใส่ป่า
เจ๊จะซ่อมก่อนมันแก่อันนี้ก็มี
อืม อืม
ฮักออกโลด
หนึ่งปลาท่านผู้ชม ผู้เพิ่นมักบางคนเพิ่นกันหนึ่งใส่กัน
เมียน
นะครับผู้เพิ่นมักเพิ่นกันหนึ่งใส่ปลาแต่ว่าเฮาจะแยกนะครับท่านผู้ชมผู้ลางคนเพิ่นว่า
แมน
ถ้าลวกแล้วมันก็จะเขียวงามนะครับแล้วแต่ผู้มักถ้าหนึ่งใส่ปลาก็ได้พี่น้อง
แมน
นะครับมีส้มตำกับตำแจ่วแจ่วนี่กินกับไอ้
ค่ะ
นึ่งปลาพี่น้องนี่ของคู่กัน
ของคู่กัน
ของคู่กัน อืม อันนี้เราจะลวกเอา
นี่ลวกข้าวเดียว
ผักกาดดอก
ค่ะ
อืม อันนี้เจ๊
แก้วอันแก้แก้ออก
ฝันเฟินเนี่ยบ่
บ่เบาเท่า
เออ
บ่ฝัน
ไปทางไหนมื้อนี่
นอนดี หืม
ไปไสบ่มื้อนี่
มื้อนี้ไปเรียนน้ำคุณแม่
ไปเดินน้ำคุณยาย
ค่ะ
คุณแม่แม่ของเจบ่
คุณยาย ค่ะ
อืม
คุยกันเมาม้อยไปตามประสานั่นนะ
หมอมอย เออ เอา เอฟ ซี ก็ส่งมาหลายพี่เจ เอฟ ซี ว่าเจ แบบนี้ดูสดใส
เขาใส่บ่สีแดงบ่ค่ะ
เออ สดใสหน้าสว่างพี่น้อง
โอ้ยปีนี้
นับดูมีออร่า
สีบ่เบิดสองแทงบ่เนาะ
เออ เฮ็ดหยังกะ โอ้ เฮ็ดหยังกะดีดิเจ อืมเฮ็ดหยังกะดี
เข้าเข้าเข้ากับราศีมันบ่
เข้ากับราศี เออเอาท่านผู้ชมนี่แหละบ่ได้ท้ายตอนกินให้เบิ่งนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับไทย เอฟ ซี ได้เบิ่งจักหน่อยนะครับผู้เพิ่นมักก็มีท่านผู้ชม
ค่ะแม่น
เพิ่นว่าไทยเบิ่งในบ่าวเฒ่านะครับ เออเพิ่นว่าไทยตอนกินให้เบิ่งน้ำแน่นะครับซ้ำนี่พ่อได้ท่านผู้ชมนะครับไทยเบิ่งจักหน่อยพอได้เวลา
ค่ะ
เดี๋ยวจังไปชมไปฟังน้ำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับช่างยอด
ค่ะ
นะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นแนวทางพี่น้องนะครับเป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับนี่แหละเมนูมื้อนี่ ส้มตำบ่ได้ตำหลายมือแล้ว
แม่น
พี่น้อง มาหยังเจแล้วตำหยังกินเรียบร้อยแล้วใส่แต่
แลบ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 ข้าวเดียว
แอบ นะครับกับตำแจว แจวบักเขือเทศแจวบักเลนบ้านเฮาเอิ้นแจวบักเลน
แม่นค่ะ
กินกับหนึ่งปลาพี่น้องนี่ อุ้ยเนื้อปลาเนื้อปลาขาวจุนพูนเอาจังไปชมไปฟังน้ำกันนะครับผม
ลวกข้าวเดียว
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชม ช่างยอด นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่า งวดที่ผ่านมานะครับเลขเด่นเลขวิ่งช่างยอดก็ถือว่าแม่นชุดบนนะครับ สี่นะครับ สี่มาหลักสิบนะครับท่านผู้ชม ล่างแปดนะครับมากเลขเด่นถือว่าเดินดี จับคู่ไม่เข้านะพี่น้องเนาะแอบ เอานะครับ มาชมมาฟังกันได้พี่น้องเด้อนะครับตอนนี้เวลานะครับเวลาสองทุ่มจะครึ่งแล้ว นะครับบ่าวเฒ่าจะลงให้นะครับเช้าวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อ นะครับเพราะว่า เอฟ ซี ก็จะพักผ่อนนะพี่น้องเนาะมาฟังมาชมน้ำกัน สวัสดีครับช่างยอดครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอ่า เอาได้แล้วบ่ช่างยอด
ได้แล้วครับ
งวดที่ผ่านมาเสียดายนะช่างยอดเนาะ
ครับจับคู่ไม่เข้าบ่เท่า
อ่า ครับ งวดเขาก็มีนะพี่น้องเด้องวดบ่เขาก็มี นะครับ แต่ว่าเหล็กเด่นเหล็กวิ่งเพิ่นถือว่าเดินดีนะพี่น้องเนาะเออให้กำลังใจกัน นะครับยามเข้าเราก็ชื่นชมพี่น้อง นะยามบ่เข้าเฮาก็ให้กำลังใจนะเพิ่นก็อยากให้ความสู้งวดพุ่นละพี่น้อง นะครับเออ เอาได้แล้วนะช่างยอดนะ
ครับได้แล้วครับ
บ่ต้องรอนานพี่น้อง ช่างยอดหนึ่งตุลาคม หกแปด เป็นแนวทางให้พี่น้องเด้อ ครับ เอาเลยครับ
ครับบนครับเด่นสองกับสี่ครับ
วิ่งบน
ครับ
สองกับสี่ตัวเก่าตัวนี้ครับผม
ตัวเก่าครับ
อ่างวดที่แล้วกับสองกับสี่
ครับผม
ครับ งวดนี้ได้สองกับสี่ชุดบน
ครับ
ครับ
จับคู่ครับ
ครับ
สองห้า
ครับ
สองเก้า
สองห้าสองเก้าครับ
สี่ศูนย์
ครับ
สี่สองครับ
สี่ศูนย์สี่สอง ครับ สี่คู่
ครับสี่คู่เหมือนเดิมครับ
สองกับสี่ตัวไหนเด่นครับหรือเด่นเท่ากัน
สองกับสี่สองครับวิ่งวิ่งสองเลยครับ
เด่นที่สองนะครับ จับคู่เด่นคู่เน้นตัวไหนครับช่างยอด
อ่าคู่เด่นก็มีสองห้าครับเน้นที่สองห้า
วงกลม วงกลมที่สองห้า
ครับตัวรองก็
ครับ
สองเก้าครับ
วงทั้งสองคู่ไหมหรือยังไง
ครับรวมวงสองคู่เลยครับสองห้ากับสองเก้าเลยครับ
อ่า สองห้ากับสองเก้า สี่ศูนย์กับสี่สองเป็นตัวรอง
ครับ เป็นตัวรองครับ
อ่าชุดล่างครับผม
ชุดล่างเด่นหกกับสองครับ
วิ่งล่างหกกับสองครับ
ครับจับคู่หกศูนย์ครับ
หกศูนย์ครับ
หกเก้า
หกศูนย์หกเก้า
สองเจ็ดสองแปด
ครับ สองเจ็ดสองแปดครับ อ่า
ครับ
หก
เน้นที่หกศูนย์ครับ หกศูนย์กับสองแปด
ครับ วิ่งล่างหกกับสองตัวไหนเด่นเด่นกว่ากันหรือเด่นเท่ากัน
หกครับหก
อ่า เน้นที่หก วงกลมที่ตัวไหนครับ
หกศูนย์ครับ
หกศูนย์
หกศูนย์กับสองแปดตัวรองสองแปด
หกศูนย์กับสองแปดอ่า ชุดล่างให้เน้นหกศูนย์กับสองแปด
ครับผมตัวเด่นหกจะเด่นกว่าสองครับล่าง
อ่า ครับ หกจะเด่น
บน บนสองจะเด่นกว่าสี่
ครับ อ่า เอานะครับท่านผู้ชมช่างยอดได้พี่น้องเด้อหรือใครมีผู้ใดมีเหล็กติดแม่นๆนะช่างยอดเนาะ
ครับ
จับมาใส่เหล็กเด่นเหล็กวิ่งเพิ่นได้พี่น้องเด้อ
ครับจับมาใส่เลยครับ
นะครับ อ่า บนสองกับสี่เด่นที่สองนะครับ สองห้าสองเก้าตัวเน้นนะครับสี่ศูนย์สี่สองตัวรอง นะครับล่างนะครับเหล็กเด่นเหล็กวิ่งล่างหกกับสองเด่นที่หกรองสอง นะครับวงกลมตัวเน้นคือหกศูนย์ หกคือหกศูนย์ถ้าสองคือสองแปด ร่องคือหกเก้ากับสองเจ็ดนะครับชุดล่าง หาลอตเตอรี่ไว้ก็คือหกศูนย์กับสองแปดเป็นบ่ช่างยอด
ครับหกศูนย์กับสองแปดครับ
หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับมาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชมนะครับผม ช่างยอดท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อนะครับ เหล็กเด่นเหล็กวิ่งบนมาสี่พี่น้องสี่หลักสิบ นะครับบนออกสี่หกจับคู่ไม่เข้านะครับวิ่งล่างนะครับ แปดกับหนึ่งนะครับ แปดกับหนึ่งนะครับจับคู่ไม่เข้า นะครับเป็นเด่นเด่นหนึ่งร่องแปดนะครับแต่ว่าแปดล่างออกห้าแปดนะครับจับคู่ไม่เข้า นะครับเหล็กเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดีได้อพี่น้องเด้อนะครับช่างยอด อ่าเอางวดนี้พี่น้องนะครับเป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อ นะครับช่างยอดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักบ่ชอบคือเบาถาว่าเบิ่งไว้เบิ่งซื้อๆเท่านี้แหละ นะครับเลขเด่นเลขวิ่งบนนะครับเด่นสอง รองสี่นะครับสองห้าสองเก้าตัวเน้นนะครับสี่ศูนย์สี่สองตัวรอง นะครับวิ่งล่างนะครับเด่นหกรองสอง นะครับหกศูนย์หกเก้านะครับฐานหลักสอง สองเจ็ด สองแปด นะครับวงเน้นสองคู่คือหกศูนย์กับสองแปดนะครับสี่คู่นี้เขาหาลอตเตอรี่ไปได้นะครับช่างยอด
ครับผม
หกศูนย์ สองแปด สองห้า สองเก้านี่หาลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับหาลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับท่านผู้ชม เด่นให้เท่านี้
ครับเด่นเด่นเท่านี้ครับ
ชอบส่วนตัวคู่ไหนครับช่างยอด
ชอบส่วนตัวผมชอบหกศูนย์นะครับ
ชอบหกศูนย์งวดนี้
ครับ
อ่าท่านผู้ชมผู้ใดมีเลขติดแม่นๆจับมาใส่ชุดบนสองกับสี่ นะครับชุดล่างกับหกกับสองจับมาใส่ นะครับแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ ชอบหกศูนย์นะช่างยอด
ครับชอบที่หกศูนย์ครับถ้าใครมีตัวไหนมาจับก็จับคู่หกเลยครับ
ครับ อ่าชุดล่าง
ครับชุดล่างแต่ว่าหกเก้าก็อย่าทิ้งนะครับ
อ่า อ่า อืมถ้าสองนี่ชอบสองแปด
ครับสองแปดเป็นตัวรองครับแต่แต่ที่ผมชอบมากคือหกศูนย์นะครับ
อ่า ครับชอบหลักหกล่าง
ครับ
อ่า ถ้าลอตเตอรี่ก็จะหาตัวนี้หกศูนย์
ครับจะหนักหกศูนย์นี่แหละครับบ่เท่า
จะ อ่าจะหนักหกศูนย์ช่างยอดว่าพี่น้องนะประเด็นก็คือหกศูนย์ นะครับ อ่านะครับชุดบนสองห้ากับสองเก้านะครับ
ครับ
อ่าเอานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเสี้ยนตัวจริงได้พี่น้องเด้อนะครับไม่ให้ไม่ต้องรอนานพี่น้องนะครับก็ถือว่าออกปุ๊บให้ได้เลยนะครับให้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมเอาเอาเถารบกวนสักนิดครับช่างยอดครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวเฒ่า
ขอบคุณช่างยอดครับผมครับสวัสดีครับนะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ากับขอบคุณช่างยอดนะครับผมขอบคุณทุกเสี้ยนทุกอาจารย์ทุกปูนะครับที่เป็นให้แนวทางมากนะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางได้พี่น้องได้ถามมักถ้าชอบถูกใจตรงใจคือเบาคือบ่าวเฒ่าว่าจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนนะครับอ่าทุกเสี้ยนทุกอาจารย์เพิ่นก็อยากให้ถูกนะพี่น้องเนาะอืมงวดเขาก็มีงวดบ่เขาก็มีนะครับผมอ่าเอานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่และกับทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับให้โชคให้มาได้พี่น้องเด้อนะพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ